ครัวบ้านติ๊กสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำบาร์บีคิวหมูกับบาร์บีคิวไก่นะครับผม วันนี้หมูใช้เป็นหมูสันนอกนะครับให้เขาหั่นมาจากตลาดเลยครับเป็นหมูหั่นเต๋ามาอย่างนี้นะครับผม บอกเขาว่าหั่นบาร์บีคิวอย่างนี้เขาก็รู้เลยครับอย่างนี้ครับเราไปซื้อให้เขาหั่นมาประมาณนี้นะครับ ใช้หมูสันนอกนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบติดมัน แต่ถ้าคนชอบติดมันเนี่ยอาจจะเป็นหมูสันคอนะครับ ไก่ครับผมจะใช้เป็นไก่สะโพกไก่นะครับเลาะกระดูกหั่นมาเป็นชิ้นประมาณนี้ครับ จะติดหนังด้วยนะครับผม เราใช้หมูกับไก่ผสมกันครับวันนี้ ผมก็จะได้ น้ำมันจากไก่นะครับเวลาเราย่างหมูเราก็จะไม่แห้งนะครับแต่หมูนี้จะไม่ชอบติดมันเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นผักกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่พริกหยวกก่อนนะครับพริกหยวกตัดประมาณนี้ครับ แล้วก็ผ่าตรงนี้ออกนะครับ เอาไส้ในของพริกออกนะครับผม ไส้ในเราไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ผ่ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตัดประมาณนี้เลยครับ ตัดเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับ พริกแดงนะครับตัดหัวมันออกก่อนครับผ่าครึ่งเหมือนกันครับ แกะไส้ในของพริกออกครับ ติดเม็ดบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ ตัดแบบนี้ครับแล้วก็ตัดอย่างนี้อีกทีหนึ่ง ตัดอย่างนี้อีกทีหนึ่งครับ ครับ มันจะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ ต่อด้วยมะเขือเทศครับ ตัดหัวออกแบบนี้ครับ ตัดแบบนี้เลยครับ ก็ ครึ่งใหญ่ไปเลยครับ มะเขือเทศสุกง่ายอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่า มะเขือเทศเขาจะไม่สุกถ้าหั่นเล็กไปเดี๋ยวจะเละนะครับบางคนก็ใช้เป็นลูกก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้เป็นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะครับมะเขือเทศ ต่อด้วยหอมใหญ่ครับ ตัดครึ่งครับแล้วก็ ตัดครึ่งอีกทีครับจะได้ประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้จากนั้นแกะออกครับ แกะออกให้เป็นประมาณนี้นะครับหอม นี่ครับแล้วก็แกะออกไปประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับหอมใหญ่แกะออกแล้ว ใช้หอมแขกนะครับประมาณนี้ วันนี้บาร์บีคิวแบบง่ายๆนะครับใช้ซอสบาร์บีคิวที่เป็น สำเร็จรูปเลยครับ ไม่ต้องไปทำเองนะครับเพราะว่า เขามีไว้ให้เราสะดวกอยู่แล้วนะครับเราใช้เลย2 3ช้อน4ช้อนโต๊ะครับประมาณนี้ครับ ซอสบาร์บีคิวฉ่ำๆไปเลยครับ เรามีสำเร็จรูปเราใช้สำเร็จรูปง่ายๆนะครับผมเราไม่ต้องไปทำเอง ชีวิตเราไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยากครับเขาทำมาให้เราง่ายแล้วเราก็ทำให้มันง่ายเลยครับ จะเพิ่มด้วยซอสมะเขือเทศอีก1ช้อนโต๊ะครับ ผงปาปริก้า ประมาณนี้เลยครับตามชอบอีกเลยครับ เพิ่มความเผ็ดลงไปครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมจะเพิ่มความหอมด้วยสมุนไพรของพริกลาบเหนือนะครับบาร์บีคิวของผม ผมจะเพิ่มความหอมด้วย พริกลาบเหนือครับประมาณ นี้ครับ1ช้อนโต๊ะเพิ่มความเผ็ดซี้ดซ้าดให้กับ บาร์บีคิวผมสไตล์ลาบเหนือ กลิ่นเครื่องเทศของลาบเหนือก็จะมีมะแขวนนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ ของ กลิ่นของเขาก็จะหอมครับ หมักซอสบาร์บีคิวของเราให้เข้ากับเนื้อหมูแล้วก็ไก่ครับ ว้าว สีดูสวยงามขึ้นมาทันทีเลยครับ ผมจะหมักแบบนี้ไว้ในตู้เย็นประมาณ20นาทีนะครับ ปกติแล้วการทำบาร์บีคิวต้องทำที่สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับเราหมักไก่ไว้อย่างนี้แล้วก็ เราก็ไปจุดเตาไฟนะครับผมพอเราจุดเตาไฟ ถ่านเราก็จะเป็นถ่านแดงพร้อมย่างเนี่ยมันก็จะใช้เวลาพอดีนะครับ มันก็จะเหมาะกับการทำบาร์บีคิวเป็นแบบปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยครับเมนูบาร์บีคิว เมนูแบบนี้นะครับผมนี่ครับหมักไว้ในตู้เย็นนะครับ ประมาณ20นาทีเดี๋ยวก็พร้อมย่างแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียม การเสียบไม้กันเลยครับ
ถ่ายแล้ว
หมักหมู20นาทีผ่านไปแล้วครับแล้วเรามาเสียบไม้กันเลยครับ ผมจะเสียบหอมผมไปก่อนประมาณนี้ ก็จะเสียบมะเขือเทศเข้าไปครับ ตามด้วยเนื้อหมูครับ นี่ครับ ผักเราอยากกินอะไรแล้วก็ใส่เลยนะครับเสียบใส่ไปตามที่เราชอบเลยนะครับ นะครับ ก็ จะใส่ไก่เข้าไปด้วยนะครับ ไก่ใหญ่ไปครับ ไก่ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับบาร์บีคิวผม เราก็จะเสียบประมาณอย่างนี้เลยนะครับเราอยากเสียบแบบไหนก็เสียบเลยนะครับ ผักหมู ไก่สลับกันไปเรื่อยๆครับประมาณนี้ครับผมนี่ครับเราเสียบไม้เสร็จแล้วครับเราก็มาลงกระทะย่างแบบนี้เลยครับ นี่ครับผมบาร์บีคิวทำกินเองง่ายๆครับผมหมูชิ้นโตๆไก่ชิ้นโตๆแบบนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ สีสันก็น่ากินแบบนี้เลยครับผม
ซอสบาร์บี
นี่ครับคิวนะครับผมเราซื้อที่เป็นสำเร็จมาทำเลยครับผม เราไม่ต้องไปทำเองครับไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยากครับเขามีไว้ให้เราใช้แล้วครับเราก็ใช้เลยง่ายๆครับผม ทำกินเองง่ายๆแบบนี้ครับนี่ครับบาร์บีคิวหมูไก่ชิ้นโตๆครับแดงนะครับไม้หนึ่งแบบนี้ ทำกินเองแบบนี้ภูมิใจด้วยครับได้ทำอาหารกินเองนะครับผม นี่ครับ ว้าว ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราย่างไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมา ดูกันว่าหน้าตามันจะน่ากินขนาดไหนครับเวลาสุกมาแล้ว
เพียงไม่กี่ขั้นตอนครับเราก็ได้กินแล้วครับไก่ย่างบาร์บีคิวหมูบาร์บีคิวของเรา หอมซอสบาร์บีคิวนะครับผมแบบ นุ่มๆไก่นุ่มๆหมูนุ่มๆแบบนี้เลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับหากชอบเมนูนี้ครัวบ้านติ๊กจะชวนทุกท่านมาทำอาหารกินกันเองมาหัดทำอาหารกินเองไปด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันเมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ